ฮัลโหลสวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเต้เกมเมอร์ครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปรุงยามองเห็นกลางคืนนะครับ แล้วก็ ยา ล่องหนนะครับ ก็ มาได้เลยเดี๋ยวแป๊บนะครับ โอเคเอา ยาอะไรก่อน ยามองเห็นกลางคืนก่อนเนาะ หรือจะเรียกว่ายาอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็เดี๋ยวขอเตรียมพยากรณ์สำหรับยาล่องหน ในทวารนะ เดี๋ยวแป๊บนะครับนี่ก็เป็น แอปเสกของนะ Nether wart แครอททองอีกหนึ่งอันนะ ก็ตามแมงมุมดอง แล้วก็ redstone นะฮะโอ้โห โคตรเยอะเลย โอเค สำหรับ ยา มองเห็นกลางคืนนะครับก็ใส่แครอททองเข้าไปนะครับ กินเปล่ากินตายแมงมุมดองเปล่า ก็ใส่เลสโตนนะครับ ทีนี้เราก็ออกมาดูแป๊บ นี่ปรุงแล้วใช่ไหม8 นาทีนะครับนี่8 นาที ทีนี้เราก็ ใส่ดินปืน creeper ไป ของ creeper นะครับก็ ใส่ไป ตะวันเบิกฟ้านกกาโบยบิน ใส่ไปเลยใส่ไปอยู่โยสแมน เท่าไหร่ one two three four 6 นาทีครับ ป้าผมใส่ผิดขวดนะ8ครับ8แล้วก็6 นาที8กับ6ต่างกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนะ อุ้ยมืดอ่ะ มืดจัง อ้อ ข้าไม่กลัวแล้ว <laughs> โอเคนะก็ เดี๋ยวกี่นาที 3 นาทีนะครับพอของลิตร3 นาที พอเรากินมันก็ เพิ่มนะ โอเคครับไป Nether Wart ปลาเล่น นะ พอกินเมื่อกี้เป็น8 นาทีเลยใช่ไหมฮะ <sighs> ในนี้ว่าเสร็จใส่แครอทนะครับ เกลียดเสียงนี้โคตรโคตรเลย กินแครอททอง แล้วก็ ตาแมงมุมก็จะเข้าได้ ชอบกินน้ำเล่นนะ โอเค นี่3 นาทีครับ 3 นาที นี่ก็2 นาที 15 นาที ทีนี้เราก็ลองมา ใส่เลสโตนดูนะครับ จำไว้นะครับ ขวดที่ไม่ได้ใส่ ที่ปาดินปืน creeper ไปมัน3 นาทีแล้วพวกที่อันที่ใส่ดินปืนของ creeper 2 นาที 15 วินะครับ กินเล่นอยู่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ8 นาที 6 นาทีครับ เห็นไหมครับ redstone มันทำให้ฤทธิ์มันเพิ่มนะครับ ก็ อยู่ไหนอ่ะ คือผมหายครับ ผมอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ โอ้โห คืออ๋อครับผมหาย ยา อ๋อ นี่อ่ะเนี่ยตอนนี้เห็นไหมครับ โอเคนะ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันให้เยอะๆนะครับ สวัสดีครับ